แถวบ้านมีร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวอยู่ใกล้ๆเราจะเริ่มยังไงได้บ้างคะ เออเราอ่ะอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบหรือแหล่งสินค้าบางอย่างที่มันมันอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายในการที่จะต่อยอดธุรกิจ ถ้าเรากลับนิดนึงใครที่ต้องใช้เครื่องครัวบ้าง เดี๋ยวก็จะตอบอีกอะว่าทุกคนอะทุกคนมีห้องครัว ทุกคนต้องการใช้เครื่องครัว มันก็ยังไม่โฟกัสครับ สถานการณ์แบบนี้การไปกินหมูกระทะหรือการไปสังสรรค์นอกบ้าน เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เครื่องครัวตัวเนี้ย มันไปเติมเต็มตรงนี้ได้ หรือมันไปช่วยทำให้บรรยากาศบ้านมันสนุกได้ นั่นก็คือ กระทะหมูกระทะเราก็จะสื่อสารในลักษณะของกิจกรรมครอบครัว แล้วตรงนี้มัน add value ได้ มันก็จะกลายเป็น shop หรือเป็นร้านออนไลน์ที่ ที่พยายามจะหากิจกรรมครอบครัวทำในบ้านไม่ออกไปไหน โดยใช้สินค้าที่เป็นเครื่องครัวไปไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เขา เราพูดสิ่งที่มันเกี่ยวกับเขาอ่ะเขาถึงจะรู้สึกว่า เอ้ย อันนี้มันน่าซื้อ น่าจะมีไว้สักชุดนะ อะไรอย่างเงี้ย